สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับแนนที่ครัวบ้านยายเป๊อะอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับเมนูวันนี้นั่นก็คือผัดผักค่ะ แต่ว่าแนนน่ะใช้เพียงแค่ซอสขวดเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นซอสเกาหลี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าแนนใช้ซอสอะไร ผักส่วนใหญ่วันนี้แนนก็จะใช้เป็นผักรวมละกันเนาะ ก็จะมีขแหนงกะหล่ำค่ะ ถั่วลันเตา แล้วก็เป็นบรอกโคลีม่วงนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี้ ก็คือบรอกโคลีม่วงแนนซื้อมาหัวละ 20 บาทเท่านั้นเอง น่าทานมากๆเลย และวันนี้แนนก็จะใส่ต้นหอมญี่ปุ่นไปด้วยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสะดวกจะใช้ผักอะไรก็ตามชอบเลยค่ะอ้อแล้วอย่าลืมนะคะ เราก็ไม่ลืมความเป็นไทยโดยการใช้กระเทียมค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยจะขอใส่กระเทียมไปนิดนึงนะคะ ใส่ไปแค่ครึ่งเดียวนะคะ ยังไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ทีหลังอีกรอบนึง แล้วก็หมูอันนี้เป็นหมูหมักนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วแนนทำคลิปราดหน้าเนาะหมักหมูเอาไว้ แล้วก็ส่วนที่แนนหมักหมูเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะ ก็จะมีแป้งมันเบกกิ้งโซดาเนาะแล้วก็มีไข่ขาวนะคะ ใส่เฉพาะไข่ขาวพอ แล้วก็หมูนะคะ แนนปรุงรสอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่ผงปรุงรสไปนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบหมูสไลด์เนาะที่แนนเอาไปหมักเอาไว้ เหลือจากเมื่อทำคลิปราดหน้าก็เลยเอามาทำเป็นคลิป ผัดผักแล้วก็ใช้ซอสหมักเนื้อเกาหลีนะคะ นี่แนนใช้ซอสตัวนี้นะคะ เป็นซอสสำหรับหมักเนื้อหมูของเกาหลีนะคะ ตัวนี้ดีมากเลยแนนเคยเอามาทำผัดผักโอ้ชื่นใจ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยค่ะ คือใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็อร่อยแล้ว
ซอสตัวนี้นะคะมีรสชาติเค็มหวานกลมกล่อม แล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
เราก็ใส่ผักทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แนนเพิ่มอันนี้ไปอีกนิดนึงค่ะ ใส่แครอทไปเนาะสีจะได้สวย ส่วนบรอกโคลีม่วงอ่ะเวลาสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขาก็ไม่ได้เป็นสีม่วงนะ เติมน้ำเปล่าเข้าไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้ผักที่เราใช้น้ำเขาก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ แนนใส่ซอส ตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่แนนให้ดูเนาะ ก็คือซอสตัวนี้ค่ะ ตัวเดียวเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามนะคะ แล้วก็รับรองจะค้นพบวิธีการทำอาหารแบบง่ายๆเหมือนบ้านเรา อันนี้ขวดใหญ่มากๆเลยนะแนนใช้มาจะหมดแล้วค่ะชอบมาก จริงๆซอสตัวนี้เขาเอาไว้สำหรับ หมักเนื้อปิ้งย่างเนาะแต่แนนเราเอามาผัดผักเฮ้ยโอเคมันอร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอชิมรสสักนิดนึงนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มจริงๆค่ะ แล้วก็กระเทียมที่เหลือนะคะ ใส่ไปอีก แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นที่เตรียมเอาไว้ใส่ไปเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูง่ายๆในวันนี้เคล็ดลับการทำอาหารแบบง่ายๆสไตล์บ้านเรานะคะ และอีกอย่างนะคะคนทำกับข้าวไม่เป็นก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย